สวัสดีเพื่อนๆ เช้านี้พาเพื่อนๆมาส่องนกเอี้ยงหัวจุก นกเอี้ยงหัวจุกเนี่ย ถ้าเลี้ยงเขาไว้ตั้งแต่เล็กๆ ออกจากไข่เขาสามารถพูดได้เหมือนนกขุนทองเลยนะ ลักษณะของนกเอี้ยงหัวจุก เขาจะมีขนสีดำเหมือนนกขุนทองเลย แต่จะมีจุกอยู่บนหัวของเขา ตัวของนกเอี้ยงหัวจุกจะค่อนข้างโตกว่านกขุนทองเล็กน้อย น่าเลี้ยงมากเลยเพื่อนๆ แต่ก็ค่อนข้างที่จะเลี้ยงยากอยู่นะ